ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์ครับสวัสดีครับ วันนี้นะท่านผู้ชมนะ ผม ขอแสดงความดีใจก่อนนะครับ กับท่านผู้ชมที่ ติดตามผมมานานเนาะแล้วก็ทำตามคลิปวิดีโอผม แล้วก็สามารถที่จะทำ จนอาการนั้นดีขึ้นนะครับ ใครที่ทำสำเร็จ ก็หายกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม ขอแสดงความดีใจกับทุกท่านที่มาลงคอมเมนต์นะครับ เยอะนะโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันคนเลยเนาะใครที่ยังขาดกำลังใจใครที่ยังไม่เชื่อคลิปวิดีโอนี้นะอ่านคอมเมนต์ครับ ใต้คลิปวิดีโอนะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือคลิปเก่านะท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีผู้คนที่นำคลิปผมไปทำเนี่ยอาการดีขึ้นครับบางคนทำสำเร็จก็หายไปเลยนะครับแล้วกลับมาใช้ชีวิตได้ อ่านมากๆมีกำลังใจนะครับอ่านมากๆจะทำให้รู้สึกว่าเรา ก็อยากจะหายเหมือนเขาทำให้เรานั้นพยายามที่จะทำท่าที่ผมสอนนะครับ มาวันนี้นะท่านผู้ชมผมจะมาสอนท่านผู้ชมเนี่ย เกี่ยวกับการทำท่าหมอนรองกระดูกหลังแต่เป็นวิธีนั่งทำเพราะหลายๆคนนั้นยืนทำไม่ได้ นะบางคนก็น้ำหนักเยอะเกินบางคนก็เคยมีอาการขาหักบางคนก็มีอาการเข่า ใช่ไหมเลยยืนทำไม่ได้วันนี้มาให้ดูท่านั่งทำครับว่าทำยังไงนะไม่ยากเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมนั่งกับผมเนี่ยนะครับหาเก้าอี้มานั่งนะครับจากนั้นก็ยื่นขาออกไปข้างหน้าให้มั่นคงนะครับแล้วก็นิ้วครับชิดติดกันหันเข้าหากันแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปวางไว้ที่หน้าขาตรงที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมประจำนะครับส่วนสันข้อมือเนี่ยไว้ที่ขอบเกงในนะครับ จากนั้นก็แอนหลังครับแล้วก็ดันขาพยายามอ้างกว้างนะครับแล้วก็ดันให้แขนสองข้างตรงกันแบบนี้ นะ พอมันตรงกันปุ๊บมันจะกระดูกมันจะเริ่มตึงนะกระดูกจะเริ่มตึงนะพอมันตึงปุ๊บโยกไปข้างหน้าครับเอามือจับกางเกงไว้แน่นๆกันลื่น อ่าดันไปข้างหน้าครับ นี่ครับดันไปอย่างเงี้ยอย่ากั้นลมหายใจนะเดี๋ยวกระดูกท่านผู้ชมมันจะลั่นครับมันจะกรึบเลยนะครับ แล้วมันจะโล่งเลยนะครับ เนี่ยครับใครยืนทำไม่ได้ก็นั่งทำแบบนี้นะครับ พยายามให้แขนสองข้างให้ตรงนะแอนหลังเยอะๆนะครับแอนหลังเยอะๆอย่ากั้นลมหายใจแอนหลังเยอะๆแล้วก็โยกไปข้างหน้าแบบนี้นะครับสามสิบครั้งครับ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับสี่เวลาโยกไปครับสามสิบครั้ง อ่าใครทำสำเร็จกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกรึบเมื่อไหร่ก็จะดีขึ้นจะเบาขึ้นนะครับนี่ก็คือท่านั่งทำนั่นเองนะครับ หลายต่อหลายคนนะฮะ พอเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด ลำบากในการใช้ชีวิตนะแล้วก็สุขภาพจิตก็จะแย่นะครับเพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเดินไปประมาณสัก ห้าหกเก้าก็จะไม่ไหวนะเดินไปมันก็จะแย่ปวดขาปวดเอวปวดสะโพก ล้าวลงไปในก้น นะครับในก้นเหมือนมีลูกกลมๆอยู่ข้างในมือกดๆดูนะโอ้โหปวดโคตรเลยนะไม่ต้องตกใจนะกล้ามเนื้อมันหดตัวนะครับ อาการหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นมันจะทวีความรุนแรงขึ้นถ้าเราไม่รู้ ว่าอะไรทำให้มันเป็นมากขึ้นมันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้สาเหตุไงอุ้ยปวดทำไมปวดเอวมากขึ้นทำไมเรา <coughs> ชาขามากขึ้นเดินไปไหนไกลไม่ได้เลย ต้องนั่งไปเดินเที่ยวห้างไปเดินเที่ยวตลาดนัดเขาเนี่ยเดินไม่ครบรอบไปต้องนั่งปวด คุณไม่รู้สาเหตุของมันนะคุณต้องรู้นะหนึ่งก็คือมันเกิดจากการนั่งนานยืนนาน ถ้าคุณนั่งนานยืนนานคุณต้องเป็น นั่งและยืนนานแค่ไหนอะ ถ้าคุณยืนนานหรือนั่งนานนะวันหนึ่งเกินสามชั่วโมง นะครับและติดต่อกันเป็นระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปีนะ โอ้โหคุณเป็นแน่นอนครับเป็นมากเป็นน้อยมันก็อยู่ที่ว่าคุณนั้น ใช้ระยะเวลาในการใช้ร่างกายของคุณนานแค่ไหนนะครับ บางคนนะนั่งบนโต๊ะคอมพิวเตอร์ทั้งวันเลยแปดชั่วโมงนั่งแช่เลย อันนี้เป็นโคตรง่ายเลยนะครับ บางคนก็ยืนทั้งวันเลยครับทำงานนะในห้างสรรพสินค้าทำงานในโรงงาน ขายของตามตลาดนัดยืนทั้งวันอ่ะไม่ยอมนั่งเลยนะนี่ก็เป็นง่ายครับ <coughs> สำหรับคนที่นั่งขับรถไกลๆนี่อันนี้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 หนักเลยนะ นั่งขับรถข้ามจังหวัดเนี่ยนะคุณมีโอกาสที่จะเป็นมากกว่าเขานะครับ คนที่เกิดการกระแทกนะเช่นอาจจะเกิดอุบัติเหตุตกจากที่สูงรถล้มเล่นกีฬาผิดประเภท กระแทกบ่อยๆทำให้กระดูกสันหลังกระแทกกันนะครับ เรามาดูนะว่าไอ้ที่ผมบอกว่ามันกระแทกกระแทกยืนนานๆนั่งนานๆมันเกิดอะไรขึ้นนะครับยกของหนักบ่อยๆก้มไปยกบ่อยๆครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นแน่นะครับมาดูนะว่าทำไมของพวกนี้สิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดไปอิริยาบถทั้งหมดที่ผมพูดไปมันส่งผลให้เป็นได้ไงนะครับ คือกระดูกหลังเราเนี่ยมันจะมีหลายข้อนะท่านผู้ชมนะแต่ละข้อนะมันจะมีวุ้นรองไว้ มีวุ้นรองไว้นะไอ้วุ้นตัวนี้เขาเรียกหมอนรองกระดูกหลังนะครับ มันรองกระดูกหลังเนี่ยเพื่อไม่ให้ชนกันแล้วมันก็ทำให้หลังเราได้โค้งงอได้เพราะมันจะเป็นวุ้นนะครับมันจะส่งให้กระดูกนั้นขยับได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันสำคัญไหมมันโคตรสำคัญเลยนะห้ามทำลายมันห้ามมันเอาออกไปนะห้ามออกจากร่างกายเพราะว่า มันผลิตเองไม่ได้แล้ว ต่างประเทศเนี่ยเขาต้องใช้ หมอนรองกระดูกเทียมนะข้อเป็นแสนนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นอย่าทำลายมันนะ เอาละ <coughs> ตัวอะไรวะ เหมือนกระรอกนะ คราวนี้ มันมักจะ ไหลออกมาครับท่านผู้ชมเมื่อมันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมักจะไหลออกไปครับ ไหลจากเบ้ามันนะพอมันไหลออกไปไปไหนครับไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทกรณีผมพูดถึงไหลนะไม่พูดถึงปิ้นละเพราะปิ้นรักษาง่ายครับไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ เห็นปิ้นมามิลหนึ่งเนี่ยมาทำท่าผมเนี่ยกลับมาได้ภายในเดือนสองเดือนหายง่ายครับ แต่จะพูดเนี่ยคือกรณีไหลออกไปครับ พอไหลออกไปแบบนี้แล้วเนี่ยไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ เอ็กซเรย์จะเห็นว่ากระดูกชิดติดกันเลยครับ ไม่เห็นหมอนรองกระดูกละหมอนรองกระดูกแล้วมันไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทเต็มที่แล้วกลับไม่ได้ครับเพราะกระดูกชิดกัน แต่ท่าที่ผมสอนเมื่อกี้มันทำให้กระดูกอ้าออกครับเพราะมันจัดเรียงกระดูกใหม่ครับกรึบ มันจะย้อนกลับครับหมอนรองกระดูกอ่ะ เพราะท่านผู้ชมจัดเรียงกระดูกแล้วนะมันอ้าออกมันจะย้อนกลับเพราะมีรากอยู่นะครับ คราวนี้ไอ้หมอนรองกระดูกที่ทับเส้นเลือดเนี่ยมันก็จะย้อนกลับครับมันก็หาย การที่มันทับเส้นเลือดเส้นประสาทเนี่ยมันจะส่งผลแบบนี้นะครับถ้าทับเส้นเลือดจะทำให้เราเนี่ยชาขาครับ ชาฝ่าเท้าหนาอย่างกับเท้าหนักสี่สิบโล ใส่รองเท้าขี่รถไปเซเว่นขากลับรองเท้าหายไม่รู้ตัวนะเพราะขามันชาเท้ามันชานะครับ และถ้าทับเส้นประสาทด้วยส่วนมากจะทับคู่กันจะมีอาการปวดทรมานที่ผมบอกเมื่อกี้ครับปวดสะโพกร้าวลงขาปวดบั้นเอวปวดสลักเพชรปวดก้นย้อยมันจะปวดแบบนั้นครับ ปวดแบบโคตรทรมานปวดทุกวินาทีที่คุณหายใจเข้าออกตอนที่ไม่ปวดคือตอนที่คุณหลับเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นหนักนะ ถ้าเป็นไม่หนักก็ ปวดปวดหายหายปวดปวดหายหายแต่ถ้าคุณเป็นหนักที่ผมพูดนะ ปวดทั้งชีวิตปวดทุก ตอนที่คุณรู้สึกตัวนะ ตอนที่ไม่ปวดคือตอนหลับเท่านั้นนะครับโคตรทรมานนะครับ คราวนี้ท่านผู้ชมก็รู้แล้วว่าอ๋อต้นเหตุก็คือหมอนรองกระดูก ที่เป็นวุ้นมันไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท มันจึงทำให้เรามีอาการเช่นนี้ และการที่มันไหลออกไปได้ก็เพราะว่าเรายืนนานนั่งนานยกของหนักบ่อยหรือเกิดการกระแทกนั่นเอง ท่านผู้ชมรู้แล้วผมพูดให้ฟังหมดองค์รวมเข้าใจหมดคราวนี้ท่านผู้ชมก็ต้องไประมัดระวังตัวเองละ ว่าฉันจะไม่นะไม่ยืนนานไม่นั่งนานไม่ยกของหนักบ่อย ท่านผู้ชมจะรู้แล้วใช่ไหม คราวนี้อาชีพที่ท่านผู้ชมอ่ะ ทำอยู่อ่ะมันส่งผลให้เป็นมากขึ้น ท่านผู้ชมก็จะต้องหลบหลีกเลี่ยงให้ได้นะครับถ้านั่งนานก็นั่งหลังตรงครับอย่าไปนั่งหลังค่อมเด็ดขาดนะนั่งหลังค่อมยังไงคุณก็ไม่รอดต้องนั่งหลังตรงไว้ นะครับยืนนานหลบไม่ได้ทำไงขยับบ้างครับอย่าไปยืนแช่ครับเดินวนมั่งลุกนั่งย่อๆบ้างสลับกันไปนะอย่ายืนแข็งทื่อนะครับ เป็นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องรู้นะฮะต้องรู้สาเหตุด้วย อย่าวิ่งนะใครก็ตามที่เป็นเนี่ยอย่าไปวิ่งออกกำลังกายผมบอกไว้ก่อนนะ คุณวิ่งแล้วคุณจะแย่นะสองสามวันจะเห็นผลแล้วคุณจะทรุดลงไปเพราะการวิ่งมันกระแทกนะครับเพราะฉะนั้นห้ามวิ่งนะครับ ส่วนข้อห้ามเนี่ยสำคัญเลยอ่ะข้อห้ามฟังให้ดีนะข้อห้ามอ่ะแต่ก่อนจะไปถึงข้อห้ามอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนรายการผมได้นะถ้าท่านผู้ชมคิดว่ารายการผมดีนะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมช่วยท่านผู้ชมหายท่านผู้ชมสามารถที่จะ สนับสนุนรายการผมได้นะครับตามหมายที่บัญชีนี้เลยครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับ เพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปดีๆอย่างนี้ต้องทำต่อไปนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นเนี่ยมีโอกาสเป็นผู้ให้บ้างนะครับ ผมก็คือผู้ให้เหมือนกันนะลองให้ดูครับท่านผู้ชมจะรู้สึกดีว่าเออรู้สึกดีจริงๆนะครับ ผมก็จะขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่บริจาคมาให้ผมเพื่อมาให้ผมนั้นพัฒนาช่องให้ผมดีขึ้นนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับห้าบาทสิบบาทแล้วแต่นะครับ อ่ะมาถึงตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ ข้อห้าม สิ่งสำคัญมากๆหลายคนต้องรู้นะครับข้อห้ามนะครับ หนึ่งเลยนะครับ อย่างที่ผมพูดห้ามยืนนานห้ามนั่งนานนั่นคือข้อห้ามของมันนะครับ ห้ามยกของหนักบ่อยนั่นคือข้อห้ามนะครับแต่มีข้อห้ามอีกหลายข้อที่หลายๆคนก็ไม่รู้นะครับเช่น ผ่าตัดแล้วทำท่าของจ่าได้ไหม มันไม่ใช่ข้อห้ามก็จริงแต่ผมไม่ให้ทำ คือการผ่าตัดมีสองแบบหนึ่งผ่าตัดแล้วใส่เหล็กสองผ่าตัดแบบไม่ใส่เหล็กเอาทีละข้อนะ ถ้าคุณผ่าตัดแล้วใส่เหล็กผมไม่ให้ทำ เพราะผมไม่รู้ว่าเหล็กมันจะหลุด หรือไปทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุที่มันเจ็บมากขึ้นหรือเปล่าถ้ามันมีเหล็กอยู่ข้างในนะ เพราะมันอาจจะหลุดได้ใช่ไหมเพราะท่าที่ผมสอนเป็นท่าจัดกระดูกให้ตรงนะครับ มันอาจจะยืดออก ซึ่งเหล็กตัวนั้นมันอาจจะไม่ยืดมันอาจจะหลุดเพราะฉะนั้นห้ามทำนะครับ สองผ่าตัดแล้วไม่มีเหล็ก ทำได้แต่ต้องรักษาให้หายก่อนนะ หกถึงสิบสอง เดือนให้สนิท นะครับ แล้วคุณก็ทำท่าผมรับรองคุณดีขึ้นแน่นอนนะครับ คำถามเยอะนะ ผมเนี่ยนะ เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเหมือนที่จ่าพูดเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย ทำท่าจ่าแล้วอะ หกเดือน ไม่หายครับจ่า ผมจะทำยังไงดีผมเห็นคนอื่นทำแล้วหายทำแล้วหายผมทำมาหกเดือนทำไมผมไม่หาย เราก็ต้องกลับมาดูตัวเองก่อนนะครับว่าเอ๊ะ แล้วมีเหตุผลอะไรไหมที่มันไม่หายหนึ่ง แขนตรงหรือเปล่าสำคัญมากเลยนะแขนต้องตรงสองอย่ากั้นลมหายใจเวลาทำห้ามกั้นลมหายใจเด็ดขาดนะครับ สามต้องทำแรงๆ แต่ก่อนที่จะทำแรงๆต้องมั่นใจก่อนนะว่าแขนตรงแล้วไม่กั้นลมหายใจแล้วจึงทำแรงๆนี่ครับสามข้อเท่านั้นทำตามที่ผมสอนถ้าคุณทำครบสามข้อนี้นะยังไงคุณก็ดีขึ้นยังไงคุณก็หายยังไงกระดูกสันหลังคุณต้องเลื่อนดังกรึบคุณต้องหายแน่นอนนะเขาเป้าหมายของผมคือการทำท่านี้ จะต้องทำให้กระดูกสันหลังเคลื่อนมันจะมีเสียงดังกรึบกระดูกมันจะอ้าออกจากกันครับกรึบหมอนรองกระดูกก็จะไหลกลับเข้าที่เดิมนะครับ ท่ายืนน่ะคือท่าที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับแต่ท่านั่งเนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพแต่ไม่เท่าท่ายืนนะครับเพราะท่านั่งเอาไว้สำหรับคนที่มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเน้นท่ายืนนะใครอยากเห็นท่ายืนก็กดติดตามครับแล้วลงไปดูครับท่ายืนใต้คลิป เยอะแยะเลยนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ทำมานานแล้วนะท่านผู้ชมต้องดูก่อนนะว่าท่านผู้ชมทำถูกต้องตามที่ผมสอนหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชม ทำถูกต้องตามที่ผมสอนเป๊ะเลยนั้นนะ ทำถูกต้องหมดเลยนะแต่ก็ยังไม่หายดี งั้นมาดูก่อนครับว่าท่านผู้ชมยังทำงานหรือกิจกรรมอะไรประจำวันนะที่มันส่งผลให้เราเป็นมากขึ้นหรือเปล่า เช่นท่านผู้ชมทำท่าผมเป๊ะเลยถูกต้องเลยแต่ท่านผู้ชมมันต้องขับรถวันละสามชั่วโมงโอ้โห ท่านผู้ชมต้องขับรถยนต์วันละสามชั่วโมงเพื่อที่จะไปทำงาน อย่างเงี้ย ยากหายไม่ใช่ว่าไม่หายนะแต่มันนานหายเพราะว่าท่านผู้ชมต้องนั่งอยู่บนรถเนี่ยหลังค่อมทั้งสามชั่วโมงอะแล้วทุกวันอะ นี่นี่เฉพาะอยู่บนรถนะพอลงจากรถไปแล้วผมไม่รู้ว่าคุณไปนั่งนานอีกหรือเปล่าเช่นอาจจะไปนั่งหน้าคอมอีกสี่ห้าชั่วโมงโอ้โหอย่างเงี้ย มันก็ส่งผลให้เป็นมากขึ้นครับมันก็ยากที่จะหายนะครับท่านผู้ชมนะ <coughs> หรือท่านผู้ชมทำท่าผมอยู่ก็ตามใช่ไหมอุ้ยผมทำตามที่จ่าสอนเป๊ะเลยแต่ผมก็ไม่หายเพราะอะไร ผมชอบออกกำลังกายครับผมไปวิ่งทุกเย็นเลยโอ้โห มันจะไปหายได้ยังไงนะครับท่านผู้ชมเพราะการวิ่งมันทำให้เป็นมากขึ้น มันก็ไม่หายนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องหยุดวิ่งหยุดทำอะไรที่มันทำให้เป็นมากขึ้น เช่น ชอบยืนนาน เสร็จเลยนะชอบยืนนานนี่ยาก ตกตอนเย็นชอบไปตีกอล์ฟป้าจ๋าโอ้โห ไอ้ตีกอล์ฟมันไม่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมไอ้การเดินไปตีแล้วก็หวด ปั๊บหวดปั๊บเนี่ยนะฮะเผลอๆแบกถุงกอล์ฟเองอีกต่างหากนะเอาเหอะหนักครับท่านผู้ชมหนัก เพราะฉะนั้นหลบหลีกเลี่ยงครับกีฬาอะไรก็ตามนะที่มันส่งผลให้เอวเราอะ <coughs> ขยับผิดรูป หรือเกิดการกระแทกเราต้องหลบหลีกเลี่ยงนะครับ ฝากไว้อีกเรื่องด้วยนะครับ พวกที่ชอบซื้อยามากินนะ คุณกินยาแล้วคุณเบาปวดผมรู้แต่คุณรู้ไหมว่ายาที่คุณกินเข้าไปอ่ะมันมีผลต่อร่างกายคุณขนาดไหนนะ หนึ่งปวดท้อง สองตับเสียนะครับ กินมากๆเข้ามันจะดื้อยานะครับแล้วยานั้นจะส่งผลร้ายต่อคุณมันมีเอฟเฟกต์นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ปวดจัดอย่าไปกินมันนะครับ ปวดทนได้ทำท่าผมเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ เอาแบบปวดน้ำตาไหลนอนไม่หลับเออค่อยว่ากันค่อยกินนะครับฝืนอย่าไปกินมันนะครับ พยายามทำท่าผมเรื่อยๆแล้วคุณจะเลิกกินยาไปเลย นะประหยัดเงิน คุณหายแน่นอน แต่คุณต้องทำบ่อยๆนะครับ โอเควันนี้ผมมาให้กำลังใจแล้วก็มาสอนท่านั่งทำนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะต้องได้ประโยชน์จากผมอย่างแน่นอนนะครับผมมาให้ท่านผู้ชม รับรองท่านผู้ชมไม่เสียประโยชน์เปล่าในการเข้ามาดูคลิปถ้าท่านผู้ชมเป็นนะครับสุดท้ายนี้นะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อที่จะส่งคลิปนี้ไปยังผู้ป่วยหลายท่านที่ไม่มีโอกาสได้เห็นนะให้เขาได้เห็นเขาจะได้ ดีใจท่านผู้ชมก็ได้บุญด้วยนะครับขอบคุณมากที่ช่วยกันแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าขี้เกียจทำ ทำทุกวันอย่าขี้เกียจทำเชื่อผมผมมาบิ้วท่านผู้ชมทุกวันเลยนะอย่าขี้เกียจทำอย่าขี้เกียจทำขยันทำอ่านคอมเมนต์เยอะๆจะได้มีกำลังใจแล้วก็จะได้หายเหมือนผมเหมือนกับเพื่อนๆนี่ลาไปก่อน สวัสดีครับ